Say hi ค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมาพบกับทุกคนแล้วนะคะ วันนี้มาพบกันแปลกๆไหมชุดนอนคืออาบน้ำแล้วแต่คืออะไรคะยังไม่ได้ clean เครื่องสำอางเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะมา clean เครื่องสำอางให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันนะคะว่า routine ในการทำความสะอาดผิวหน้าของพี่อ้อมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่น แปะผมกันก่อนเลยจ้า นี่คือสระผมอาบน้ำมาแล้ว ปกติเนี่ยพี่อ้อมจะล้างหน้าเลยนะ แล้วค่อยอาบน้ำแต่วันนี้พิเศษไงอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสิ่งแรกที่พี่อ้อมทำในการ clean makeup คืออะไรนะคะ นั่นก็คือ สิ่งแรกที่พี่อ้อมทำในการ clean makeup นะคะ นั่นก็คือการใช้ cleansing balm นะคะ cleansing balm ตัวนี้ของ Mistine ค่ะ เนี่ยเนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะน้องๆค่ะ พี่อ้อมก็จะตัก cleansing balm ออกมานะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ แค่นี้แหละ นี่แล้วมือต้องล้างให้สะอาดนะคะน้องๆค่ะ จุดเริ่มต้นของการมีผิวดีนั่นก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าที่ถูกต้อง และการทำความสะอาดผิวหน้าที่ถูกต้องที่ดีที่สุดนั่นคือมือต้องสะอาดที่สุดนะคะ การ clean makeup ด้วย balm เป็นสิ่งที่พี่อ้อมชอบและโปรดปรานมากๆรองจากการใช้ oil นะคะ พี่อ้อมจะสลับกันระหว่าง oil กับ balm นะคะ แต่ช่วงนี้ in love กับการใช้ balm มากๆนะคะ no spon นะคะน้องๆค่ะทุกอย่างพี่อ้อมซื้อมารีวิวเองนะจ๊ะ balm กับ oil ใช้วิธีการเดียวกันนั่นหนึ่งมือคุณต้องสะอาดและแห้ง ห้ามมือเปียก ห้ามหน้าเปียกนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สะอาด มันจะไหลปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วเครื่องสำอางคือติดอยู่ที่เดิมจ้า ไม่ได้ทุกอย่างต้องแห้งนะลูกเสร็จแล้ว warm warm แบบนี้ ให้ balm เขา melt นิดนึง นี่นะคะ พอ melt ได้แบบนี้แล้ว แพ็คลงไปลูก นี่ ตายแล้ว ฉันพีชีพอีกแล้ว ทุกคน กลัวฉันไหมแล้วพี่อ้อมก็จะใช้นิ้วนาง เพราะว่านิ้วนางเนี่ยเบา ในการที่จะแบบเห็นไหม ดึงเจ้ามาสคาร่าออกไป เสร็จแล้วพี่อ้อมก็จะใช้อุ้งมือตรงนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถูออกอย่างนี้ หน้าผากพี่อ้อมก็จะดึงไปอย่างนี้ คิ้ว ตา ดึงลง ปาก จมูกก็จะลงมาอย่างนี้ นี่นะคะพี่อ้อมใช้วิธีนี้มานานแล้วนะคะ เป็นศาสตร์ของคนญี่ปุ่นนะคือการล้างหน้าตามแนวโพรงขน work มากนะพี่อ้อมชอบ น้องๆก็หมุนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมเครื่องสำอางก็จะ melt ออกมาเองเลยอย่างนี้ ง่ายมาก นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะคะพอเราถูแบบไม่มีอะไรแข็งๆแล้วคุณนะคะลื่นปื๊ดหมดแล้วแล้วก็เช็คในกระจกแล้ว เมลหมดแล้ว เราก็ไปล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดคนนี่คือคลีน ล้างด้วยน้ำเปล่าออกแล้วนะคะหน้าก็เป็นประมาณนี้ยังไม่หมดค่ะเราจะมีเศษมาสคาร่าเล็กๆน้อยๆหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะพี่อ้อมก็จะใช้สำลีนะคะคู่กับ cleansing ในลักษณะแบบนี้นะคะที่จะมี oil เป็น eye remover นะคะใครใช้ตัวไหนอยู่จัดเลยค่ะลูกพี่อ้อมก็ใช้อยู่2ยี่ห้อนี้แหละ L'Oreal กับ Maybelline ตัวไหนเซลล์ก็ตัวนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่อ้อมก็จะนี่เลย แพ็คลงไปนับ1ถึง10เสร็จแล้วลูดออก เสร็จแล้วก็นับ1ถึง10เสร็จแล้วลูดออกนี่เห็นไหม เขาก็จะติดมาแบบนี้เห็นไหม ต่อไปอีกครั้งหนึ่งทำเหมือนกัน นับ1ถึง10ลูดออกเสร็จแล้วก็นับ1ถึง10ลูดออกนะคะพลิกกลับหลังอีกรอบหนึ่ง นี่ แล้วก็ปากด้วย นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วยังไม่พอต้องตามด้วยโฟมค่ะทุกคนนะคะ ที่พี่อ้อมเลือกใช้นั่นคือ CeraVe คือไม่ต้องบอกก็รู้เนาะนั่นคือ CeraVe นะคะของพี่อ้อมชอบใช้เป็นสูตร Hydrating นะจ๊ะอันนี้จะไม่มีฟองพี่อ้อมก็จะปั๊มใส่ฝ่ามือ ปื๊ดปื๊ด2ปั๊ม แบบนี้เสร็จแล้วถู แล้วก็ ลงไปบนผิวเลยค่ะ นี่ใช้วิธีการเดียวกันดึงออกข้าง ลากลง เนี่ยค่ะ ง่ายไหมง่ายมาก แค่นี้เองพี่อ้อมก็จะใช้เวลาอยู่แค่ประมาณ1นาที เนี่ยค่ะหมุนวนหมุนไปหมุนไป ตัวนี้พี่อ้อมชอบเพราะว่ามัน ไม่ทำให้หน้าแห้ง หน้าแบบ หน้าดีหน้าอิ่มอะไรเงี้ย นี่ เมื่อครบ1นาทีแล้ว ล้างออกด้วยน้ำสะอาดจ้าล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ คลีนด้วย cleansing balm นะคะแล้วก็ล้างด้วย CeraVe ตัวนี้นะคะพี่อ้อมล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่พี่อ้อมจะทำตามทันทีนั่นก็คือการใช้ oil ค่ะ face oil ที่น้องๆใช้อยู่มียี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้นพี่อ้อมใช้ Squalane ตัวเดิมนะคะพี่อ้อมเนี่ยนี่เลย บีบใส่มือ นะคะเสร็จแล้ว warm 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 แล้วก็ ลงไปที่ผิวหน้าแบบแห้งๆนี่แหละค่ะและเราขอ ไม่ต้องเช็ดนะผิวหน้า ลงไปเลยค่ะ น้องๆก็อาบน้ำทำขั้นตอนอื่นๆของน้องๆไปได้เลยนะคะ เพราะว่าสาวๆผิวแห้งอย่างชาวเรานะคะ อย่าปล่อยให้หน้าแห้งเด็ดขาดนะคะ พี่อ้อมเนี่ยจะไม่ปล่อยให้หน้าตัวเองเนี่ยแห้งแบบไม่มีอะไรเคลือบผิวนะคะ เพราะว่าผิวของเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื่นได้แบบเร็วมากอะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผิวของเราสูญเสียความชุ่มชื่นนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะว่า สะอาด และไม่แห้งตึง ชุ่มชื่นนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะน้องๆอาบน้ำเสร็จแล้วทาครีมตัวอะไรเสร็จแล้วก็ ออกมานอกห้องน้ำเสร็จแล้วก็ลงขั้นตอนสกินแคร์ปกติของน้องๆได้เลยนะคะ บอกเลยวิธีนี้คือเป็นการเตรียมผิวก่อนการลงสกินแคร์ได้ดีมากนะคะ ขั้นตอนต่อไปของสกินแคร์เนี่ยผิวของเรามันพร้อมรับมันฟูมันอิ่มมันแบบ มันซึมครีมมัน absorb ครีมได้แบบดีมากๆจริงๆนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ ผิวธรรมดาใช้วิธีนี้ได้นะคะ ผิวมันขาดความชุ่มชื่นก็ใช้วิธีการนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ผิวแห้งพี่อ้อมบอกเลยว่าเธอต้องทำถ้าเธอทำแบบนี้นะรับรองว่าผิวเธอจะดีอีก 10-20 ปีเลยล่ะค่ะคุณน้องค่ะเนี่ยคือเรื่องราวดีในสวยได้ไม่ยากนะคะโอ้ยสละชีพเพื่อชาติคิวก็ไม่มีอีกแล้วอย่ากลัวกันไปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครอยากให้พี่อ้อมเนี่ยทำรีวิวทำ how to อะไรก็ขอกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมทำให้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบายค่ะ